สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเมทินี ดงเรืองศรี ชื่อเล่นชื่ออุ้ม ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุกูลนารี สำหรับสโลแกนประจำตัวนะคะก็คือ นิ่งสงบ สยบทุกความเคลื่อนไหว เป็นเจ้าแม่อันลือชื่อและเกรียงไกร พร้อมเป็นครู The Next Generation ใหม่ที่ ก้าวพัฒนาการศึกษาไทยไปสู่ระดับโลกค่ะ
ดอกกล้วยไม้ถือว่าเป็นดอกไม้ประจำวันครู หากไม่มีดอกกล้วยไม้อยู่บนโลกนี้ คุณคิดว่าสิ่งไหนที่สามารถนำมาแทนดอกกล้วยไม้ อันเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกความเป็นครูได้ดีที่สุด
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะสำหรับคำตอบของคำถามนี้นะคะ ก็คือนี่ค่ะ ดูทางนี้เลยนะคะมาทางนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์คือไฟแช็กอันนี้เป็นเทียนไขค่ะ นี่นะคะ ค่ะคำตอบสำหรับคำถามนี้นะคะ ก็คือเปลวเทียนนะคะทำไมถึงตอบว่าเป็นเปลวเทียนทำไมไม่ตอบเป็นอย่างอื่น เช่น มอพระอาทิตย์ หรืออื่นๆนะคะ เพราะว่า เปลวเทียนก็เปรียบเสมือนคุณครูแต่ละท่านที่เป็นเปลวที่ส่องสว่าง เป็นผู้ที่ชี้แนะแนวทางให้กับ นักเรียนนะคะ ภายในความมืดมิดอันไร้จุดหมายนะคะ ก็ ทำให้รู้และก็ แนะนำแนวทางที่ถูกต้องได้ดีค่ะ
บอก คำจำกัดความสั้น ๆ ของคำว่าครู
ค่ะ ก็คำจำกัดความสั้นๆของคำว่าครูนะคะคำว่าครู ครูไม่ได้เป็นแค่ผู้ที่ให้ความรู้ ภายในหนังสือเพียงเท่านั้นนะคะ แต่คุณครูคือผู้ที่ให้อันยิ่งใหญ่ ที่ให้มากกว่าความรู้แล้วก็ ให้มากกว่า ความรู้ ภายในหนังสือค่ะ คุณครูเปรียบเสมือนแม่พิมพ์ของชาติ เป็นแม่คนที่สองของ เด็กไทยทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ